วันนี้เราพานักศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ในรายวิชาวัฒนธรรมอีสาน มาทัศนศึกษาเพื่อที่จะได้ให้นักศึกษาได้ซึมซับวัฒนธรรมที่เป็น จับต้องได้ หรือว่ามองเห็นได้มากกว่าที่เราจะเรียนกันในห้องเรียนนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาที่มาทัศนศึกษาในวันนี้ก็จะได้ประสบการณ์ทางวัฒนธรรม เพื่อให้เกิดความซาบซึ้ง แล้วก็อนุรักษ์ถ่ายทอดรักษาวัฒนธรรมอีสานของเราให้คงอยู่สืบไป ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องทำอย่างต่อเนื่องทุกๆปีครับ
ลมเย็นเย็นตรงข้างทางเหมือนมีบางอย่างมาเติมในหัวใจ แค่เธอยิ้มก็เปลี่ยนโลกให้สดใส ให้หัวใจเติมความรักให้กันฉันมีความสุข แค่เพียงได้มองเธอ ก็ฉันมีความสุข กับช่วงเวลาเหล่านี้ เธอคือสีและสันมาเติมมาแต่งหัวใจ ให้เธอและฉัน ด้วยกันกับทุกทุกคน จะเก็บเอาเป็นความทรงจำและทำให้ทุกวัน เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข ที่พร้อมจะเติมกับหัวใจ ให้กับทุกทุกคน ในบางวันก็เข้าที่แค่มีเธออยู่ฉันก็สุขใจ แค่ได้เห็นเธอมาเติมความสดใส ให้หัวใจมีความรักมากมายฉันมีความสุข
ก็ เดินทางนะครับมาจากเนินอีสาน ขึ้นไปกราบนมัสการพระนะครับอยู่ด้านบนนะครับ
แค่เพียงได้มองเธอก็ฉันมีความสุข กับช่วงเวลาเหล่านี้
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บริเวณที่ประดิษฐานนะครับพระพุทธสิริสัตตราชนะครับ
อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระพุทธเจ้า
หลังจากที่เรานะครับเดินมาตามสันเขื่อนนะครับเดินลงมาเรื่อยๆนะครับก็จะมาถึงที่วัดพระบาทภูพานคำนะครับ ที่นี่คือบริเวณลานวัดด้านล่างนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะขึ้นไปนมัสการพระพุทธรูปนะครับที่อยู่บนบนเขาสันเขื่อนนะครับ เป็นพระพุทธรูปสีขาวนะครับ ครับแล้วเราก็จะเดินเลาะขึ้นไปตามสันเขาด้านนี้นะครับเพื่อขึ้นไปกราบนมัสการพระพุทธรูปด้านบนนะครับเดินตามมาเลยครับ
เธอรู้ไหม มันแปลกแค่ไหน ทุกครั้งที่เราพบกัน ฉันรู้แต่เพียงอยากจะใกล้เธอนานๆโลกนี้มันดูสดใส
ทางเข้าเมืองลับแล
วันที่ฉัน เคยเหนื่อยและท้อ ฉันนั้นมีเธอเข้าใจ
มันมีอยู่ดังต่อไปนี้ก็คือ เศรษฐีใหญ่ที่มีทรัพย์สมบัติมากที่สุดในตำบลนั้น
ฉันรู้สึกด
เฝ้าเราก็ตานีเป็นเป็นเศรษฐีที่ตานี
ี ที่ฉันได้ระบาย
แม้แต่ลูกหลาน
พูดเรื่องในใจกับเธอ และวันนี้ที่เธอเป็น ก็คือคนพิเศษ ฉันคิดว่ามันมีความหมาย อยากขอบคุณที่เป็นเพื่อนกัน
นี่ดีว่าบันไดเดี๋ยวนี้ อันนี้ขั้นใด
คบกันได้อย่างเชื่อใจ โชคดีจริงๆที่ฉัน มีเธอ เธอและฉัน รู้สึกแค่นี้ ฉันว่ามันดีมากพอ
เหนื่อยมาก
โอ้
ยเมื่อยค่ะเหนื่อย
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณยอดสันเขาแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับก็คือพระพุทธรูปองค์สีขาวองค์ใหญ่นะครับ ที่เราจะเข้าไปชมความงดงามขององค์พระพุทธรูปนะครับ การเดินทางครั้งนี้ครับ เหนื่อยมากครับ แต่ไหวครับสู้ๆครับ
และวันนี้ที่เธอเป็นก็คือคนพิเศษ ฉันคิดว่ามันมีความหมาย อยากขอบคุณที่เป็นเพื่อนกัน คบกันได้อย่างเชื่อใจ โชคดีจริงๆที่ฉันมีเธอ
ใช่เขาบอกบอกว่านะคะบรรยากาศรอบนอกเนี่ยมองเห็นเมืองอุบลรัตน์หรือว่าเมืองขอนแก่นได้ทั่วเลย
สวยงาม
ใช่เลยก็ไปกันเลยค่ะ
มีวันหนึ่งวันนั้น ฉันว่าฉันฝันเห็นภาพดีๆ
นะโมข้าจะไหว้พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับจิตลง อย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอานข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุลามณี เจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน
พวกเราได้ความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมทางพุทธศาสนา หลักธรรมหลายข้อเกี่ยวกับมรดกทางวัฒนธรรมอีสาน เกี่ยวกับภูมิปัญญาของชาวอีสานตั้งแต่สมัยครั้งก่อนนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ให้เราได้ดู เราจึงได้รู้ว่าวัฒนธรรมอีสานนั้นมีคุณค่าควรที่จะอนุรักษ์ไว้ครับ
วันนี้ก็ เหนื่อยนะครับ แต่ก็ รับรู้ข้อมูลถึงวัฒนธรรมอีสานนะครับ ซึ่งเป็น พื้นที่ถิ่นกำเนิดนะครับ เป็นภูมิลำเนา ซึ่งเกิดมาในถิ่นอีสานแท้ๆยัง ยังไม่ได้รับข้อมูลที่ เจาะลึกลงขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ความรู้มากกับการ มาทัศนศึกษาของวิชานี้นะครับ
มาทัศนศึกษาครั้งนี้นะคะ ก็ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำค่ะ ก็ได้ประสบการณ์มากมายนะคะ ได้เพื่อนใหม่ได้อะไรมากมายค่ะ สนุกเหมือนกันค่ะ
สวัสดีครับ อันหมู่เราเป็นตัวแทนของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับก็ดีใจครับมื้อนี้ได้มาเบิ่ง เอ่อ ศาสนา หลายๆสถานที่ของของจังหวัดขอนแก่นนะครับหลายๆหม้องมื้อนี้หมู่เราก็ดีใจสิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นนะครับได้รับความรู้บ่ว่าสิน้อยหรือหลายแต่อย่างน้อยก็ได้ได้รับนะครับก็เป็นสิ่งดีครับที่ได้มาเฮ็ดแบบนี้หน่อยกิจกรรมหน่อยวิชานะครับที่จะให้หมู่เราได้มา เห็นกับสถานที่อีหลีแบบจั่งซี้เนาะครับ
กะดีใจค่ะ ได้เห็นสถานที่ต่างๆ ได้รับประสบการณ์แล้วก็ได้ลงมือไปอีหลีนะคะสิบปากว่าบ่ทอตาเห็นนะคะมื้อนี้เฮาได้ไปเห็นอีหลีแล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
จากความรู้นะครับที่เราเรียนเป็นตัวหนังสือนะครับ วิชาวัฒนธรรมอีสานครับในฐานะที่เป็นคนอีสานคนหนึ่งนะครับ บ่ถ้าได้มาเห็นในมือนี้นะครับ ก็สิได้รู้และเข้าใจว่าความเป็นอีสานมีหลายกว่าอยู่ในทฤษฎีครับขอบคุณครับ
คณะศิลปกรรมนะคะ ก็วันนี้ก็ได้รู้ถึงขนบธรรมเนียมของชาวอีสานหลาย ๆ อย่าง แล้วก็รู้ถึงวัฒนธรรมอีสานเพิ่มมากขึ้นค่ะ จากความรู้เดิมค่ะ
เอากินง่ายกินง่ายกินง่าย
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ พวกเราสี่สาวมหัศจรรย์ค่ะ ค่ะสำหรับพวกเรานะคะในฐานะที่เป็นแก๊งที่รู้สึกว่าเป็นแก๊งที่สร้างความฮาและสร้างความป่วนให้กับใช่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 สร้างความวุ่นวายให้กับทุกคนนะคะ ก็บอกตามตรงเลยตอนแรกไม่อยากมาเลยนะคะ เพราะว่าที่สำคัญไม่ ไม่ค่อยจะเข้าเรียนด้วยนะคะก็ก็คือไม่อยากมาที่จริงที่จริงแล้วไม่อยากมาเลย แต่พอได้มา รู้ลึกแล้วก็มาได้มาศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า วัฒนธรรมในภาคอีสานเนี่ย มันมีดีแล้วก็เหมือนมีคุณค่ามากๆนะคะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามาก แล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำกระทำทุกวันนะคะ แต่เราไม่รู้เลยว่าสิ่งสิ่งนั้นว่ามันคือวัฒนธรรมนะคะ เรารู้แค่ว่าเราสักแต่ว่าจะทำนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันคือวัฒนธรรมนะคะ อยากจะฝากไว้ว่านะคะ คนเรานะคะเมื่อตายไปแล้วยังเหลือเขาและหนังค่ะ ไม่ใช่ค่ะ วัวควายนะคะเมื่อตายไปแล้วยังเหลือเขาและหนังนะคะ แล้วคนเราล่ะคะ เมื่อตายไปแล้วจะเหลืออะไรนะคะ นอกจากและความดีความชั่วเท่านั้นนะคะ ดังเช่นวันนี้ค่ะ เรามาที่วัด เราได้พบกับสิ่งหลายๆอย่าง สิ่งดีหลายๆอย่างนะคะ แล้ววันนี้เราได้ทำดี ภูมิใจมากๆ ภูมิใจกับตัวเอง ภูมิใจกับพ่อแม่ ภูมิใจกับญาติพี่น้องมากๆค่ะ ที่ตรงนี้ได้ทำดี ภูมิใจมากๆค่ะ และวันนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับท่านอาจารย์อ่าแล้วก็ขอบคุณสำหรับพระอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ให้คำแนะนำและก็ให้คำสั่งสอนแก่พวกเรานะคะสี่สามมหัศจรรย์นะคะ แล้วก็นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับอาจารย์ที่สอนเราในรายวิชานี้นั่นก็คืออาจารย์พุทธรักษ์นะคะ ซึ่งแกก็ยืนตัวเตี้ยอยู่ข้างๆดิฉันเองนะคะ ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณพ่อโชเฟอร์ค่ะที่วันนี้นะคะให้พวกเรานะคะแอบกินส้มของอาจารย์จนหมดเลยนะคะ แล้วก็ แอบให้พวกเรานะคะขึ้นรถมานะคะ โดยที่ไม่ต้องลงบันไดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณขอเสียงปรบมือกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ในล้านคน เพียงหนึ่งคนที่ฉัน
ขอบคุณมากๆค่ะ และก็ รู้สึกดีมากๆที่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะอยู่คณะไหนหรือว่าอยู่สาขาใดนะคะ ขอให้รู้ว่าเราเป็นคนไทยเราเกิดมาเชื้อชาติไทยเป็นเพื่อนกันจะดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราสามคนก็ไล่บ้าอ๋อ ลืมนับตัวเองค่ะ พวกเราสี่คนค่ะ และก็เพื่อนๆทั้งหลายนะคะ ร่วมแก๊งของเรานะคะ ขอลาลงไปก่อนสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ฉันนั้นโชคดี ที่ได้เกิดมาพบเธอ เธอ เธอคือคนนี้